อยู่ไกลถิ่นฐานลำเนาบ้านเกิดฉัน อยากหวนวันเวลาที่คิดถึง ข้างกองไฟจิบสุรานั่งรำพึง กลิ่นหอมซึ่งสุราหมักกลางไพรงาม สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพร ในเรื่อง ทองคำมรณะแห่งปางช้างเก่าตอนที่สี่ การปรากฏตัวของสมิงร้าย เมื่อนั่งซุ่มตามด่านสัตว์กันไปสักพัก ฝูงหมูป่าก็ได้เดินตามกันมาผ่านหน้าดาบโรด แต่ความที่มันไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องการ ดาบโรดจึงไม่สนใจ ปล่อยให้มันเดินหากินผ่านไป ทางของกำนันสารกับเสือผานนั้น ก็ได้นั่งรอใจจดใจจ่อ รอดูว่าจะมีอะไรเดินผ่านมา จนในที่สุดก็มีเสียงเหยียบกิ่งไม้หักเบาๆมา ทำให้กำนันสารกับเสือผานตื่นตัวขึ้นมาทันที และจับจ้องไปทางต้นเสียงที่เหยียบใบไม้กิ่งไม้นั้น ไม่นานเจ้าของเสียงก็ได้โผล่ออกมา กำนันสารและเสือผานลูกน้องคนสนิทต่างก็ตะลึง เพราะเกิดมายังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เจ้าของเสียงนั้นก็คือ เสือโคร่งรายพาดกรราวสิบสองศอก โผล่มาเดินตามด่านสัตว์ กำนันสารเห็นเช่นนั้น ใจหนึ่งก็หวั่นๆ อีกใจหนึ่งก็คิดถึงผลประโยชน์เรื่องเงิน ว่าหากได้เขี้ยว หัวและหนังไปขาย ก็คงได้ราคาสูงไม่ใช่ย่อย จนในที่สุดก็ยก เอ็ม หนึ่ง กาแรนประทับบ่าแล้วเหนี่ยวไกทันที เสียงปืนแผดสนั่นป่า แต่กลับไม่เป็นดังคิด ด้วยกระสุน สามศูนย์ขีดศูนย์หก หัวกระสุนขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ เกณฑ์ แรงปะทะของหัวกระสุน สามพันยี่สิบสาม ฟุตต่อปอนด์ กลับทำได้แค่ให้มันเซถอยไป แล้วคำรามเสียงดังลั่นป่า ก่อนที่จะกระโจนหายไป นี่นาย ผมว่าคงไม่ใช่เสือธรรมดาแล้ว ดูจากอาการของมันเมื่อกี้ กระสุนไม่ได้ทำอันตรายใดๆมันเลย รีบกลับแคมป์ไปก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ใกล้จะเย็นแล้ว เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก็มืด ทางซุ้มด่านสัตว์แต่ละซุ้ม ก็มีเพียงหมูป่ากับเก้งที่ผ่านมา เลยไม่มีใครยิง กำนันสาและเสือผานได้พากันกลับแคมป์เพราะเกิดลางสังหรณ์ไม่ดี ส่วนคนอื่นๆก็ยังนั่งเฝ้าด่านสัตว์อยู่ เพราะยังไม่มีใครที่เดินมาแจ้งข่าว จนเวลาได้มาถึงช่วงเย็น คนที่นั่งด่านสัตว์ก็พากันกลับแคมป์ เมื่อกลับมาถึงแคมป์ก็พบกำนันสารและเสือผานนั่งคอยอยู่ในแคมป์แล้ว พรานเจิดและดาบโรดจึงมุ่งตรงเข้าไปหา กำนันเป็นคนยิงใช่ไหมครับเสียงปืนเมื่อกี้ กำนันสารทำหน้าเคร่งเครียด ก่อนจะตอบกลับไป ใช่ผมยิงเอง ดาบโรดได้ถามแทรกขึ้นมา ยิงอะไรกำนัน ไม่เห็นได้ตัวเลย ฝีมือระดับกำนันยิงไม่ถูกอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ถูก มันถูกถึงขั้นเซไปเลยแต่แปลกคือเหมือนมันไม่เข้าเลย พรานเจิดดาบโรดได้ยินเสียงเสือคำรามไหม ไอ้ตัวนั้นแหละที่ผมยิง ตัวมันใหญ่มาก ใหญ่กว่าเสือที่ผมเคยยิงและเคยเห็นมามาก ราวสิบสองศอกเห็นจะได้ พรานเจิดได้ยินกำนันสารพูดเช่นนั้น ก็เกิดอาการวิตกกังวลเป็นอย่างมาก ก่อนจะบอกให้กำนันสั่งลูกน้องอยู่ยามคืนนี้ให้ดี กำนัน คืนนี้ต้องให้คนอยู่ยามมากหน่อย และอาจไม่ใช่แค่คืนนี้อาจจะต้องทุกคืน ที่เราอยู่ที่นี่ก็ว่าได้ ไอ้เสือตัวนี้ที่กำนันยิงอาจเป็นหนึ่งในสมิงเจ้าป่าที่นี่ เมื่อพรานเจิดพูดแบบนี้ออกมาก็ทำให้ทุกคนได้ยินไม่เว้นแม้แต่ลูกน้องคนอื่นๆของดาบโรดและกำนันสาร ก็ต่างพากันหน้าถอดสี ถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะทำยังไงกันดีพรานเจิด พรานเจิดได้ตอบกลับไป ผมก็คงช่วยอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่าระวังตัว ระวังตัวใครตัวมันให้ดีก็แล้วกันครับกำนัน ก็ผมบอกแต่แรกแล้วว่าอย่าเข้ามาที่นี่ สิ้นคำพูดของพรานเจิดพรานเจิดก็แยกตัวออกไปนั่งเงียบๆเพียงคนเดียว ทางฝั่งของพ่อเลี้ยงหานซึ่งแอบตามคณะกำนันสารมา ก็อยู่ในละแวกบริเวณนั้นเช่นกัน ซึ่งเป็นดงป่าข่อยไม่ไกลจากปางช้างเก่าเท่าไหร่ ต่างก็ได้ยินเสียงเสือคำราม เกียรติ นายว่าไหม เดี๋ยวต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ ยกเว้นพวกเรา เพราะพวกเราแอบมากันสองคนตลอดแต่ก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบนี้เลย นอกจากครั้งนั้น ที่ฉันยิงกระทิงพลาดแล้วมันพุ่งเข้าโจมตีฉันโชคดีตอนนั้นนายยิงมันล้มก่อน ผมก็คิดว่าอย่างนั้นครับนาย คนอื่นที่ไม่ใช่เราใครเข้ามาก็ไม่เคยรอดออกไปแต่ก็แปลกว่าทำไมเราไม่พบเจอเรื่องแบบนั้น หรือพ่อนายเป็นลูกหลานของเจ้าของปางช้างเก่านี้หรือเปล่า พ่อเลี้ยงหานได้ตอบกับลูกน้องไป ไม่รู้สิ เอาเป็นว่าอย่าให้พวกกำนันสารเข้าไปก่อกวนบ้านพักไม้สักเก่านั่นเพราะมันคือความทรงจำที่ดีของฉันในตอนเด็ก ก่อนที่พ่อกับอาจะหายตัวไป ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานมากแล้วแต่บ้านพักนั้นก็ยังคงสภาพ ถึงแม้จะผุพังไปบ้างก็ตาม คืนนี้เราพักกันตรงป่าข่อยนี่แหละ ก่อไฟกองเล็กๆพอ ควันจะได้ไม่เยอะ ท้องฟ้าเริ่มมืด ตะวันเริ่มขยับลับขอบฟ้าไป ในที่สุดช่วงค่ำคืนก็ได้มาถึง พวกกำนันสารก็ต่างหุงหาอาหารกินกัน จนเวลาผ่านไปถึงช่วงดึก สถานการณ์ป่ายังคงเงียบสงัด จะมีเพียงเสียงแมลงที่ร้องระงมอยู่ คืนนี้ดาบโรดให้ลูกน้องของตนอยู่ยาม สองคน มีไอ้ผินกับไอ้เรือง เมื่อดึกเข้าเรื่อยๆ ผินกับเรือง เห็นไม่มีอะไรผิดปกติ จึงพากันละหลวมในการอยู่ยามคืนนี้ เผลอหลับไปสองคน และแล้วบรรยากาศช่วงเช้าก็ได้เข้ามาเยือนอีกวัน แต่ละคนก็เริ่มตื่นนอน สดชื่นกับบรรยากาศกลางป่าไพรในตอนเช้า กำนันสารได้เดินออกจากเต็นท์มาตรงไปยังกองไฟเพื่อที่จะอุ่นมือเพราะอากาศเย็นในช่วงปลายฝนต้นหนาว และได้เห็นไอ้เลือง นอนพิงกับต้นไม้อยู่ กำนันสารจึงเข้าไปปลุก ตื่นตื่นไอ้เลือง นี่ทนายของเองตื่นมา เห็นว่าเองหลับยามจนเช้าแบบนี้ ระวังจะโดนพานท้ายปืนนะโว้ย เรือง จึงลุกขึ้นมานั่งแล้วหันซ้ายแลขวา กำนัน เห็นไอ้ผินมันไหมครับ เมื่อคืนมันนั่งพิงก้อนหินตรงนู้นอยู่ พวกผมเพลียมากจึงหลับไป เพราะเห็นว่าสถานการณ์ปกติคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในระหว่างที่กำนันสารคุยกับเรืองลูกน้องดาบโรดอยู่นั้น พรานเจิดก็ได้เดินมาคุยด้วยความลุกลี้ลุกลน กำนัน มาดูนี่ครับ ตรงก้อนหินใหญ่นั้นมีรอยเลือดเป็นทางไป เมื่อกำนันสารได้ยินเช่นนั้น ก็ได้รีบตามพรานเจิดไปดู นี่มันรอยเลือดอะไร เมื่อคืนก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ กำนันสารได้กล่าวขึ้นด้วยความตกใจ เรื่องได้พูดแทรกขึ้นมา กำนันครับ ไอ้ผินมันหายไป กำนันสารเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ตกใจและตื่นตระหนก ก่อนจะพูดขึ้น หรือว่าเจ้าของรอยเลือดนี้จะเป็นไอ้ผิน ลองตามรอยเลือดไปดู เผื่อเจอมัน คณะของกำนันสารได้พากันตามรอยเลือดไประยะหนึ่ง ก็ได้พบเข้ากับร่างไร้วิญญาณ นอนหมกป่าหญ้าคาอยู่ นี่มันไอ้ผินแน่นอน ดาบโรดได้กล่าวขึ้น ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูไม่ได้ แต่เสื้อผ้าบวกกับที่มันได้หายไป ดาบโรดจึงมั่นใจว่านี่คือลูกน้องของตนแน่ๆ คนในแคมป์อยู่ตั้งมากมาย แต่กลับไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าไอ้ผินโดนลากไป กำนันสารได้เดือดดาลขึ้นมา มันคงจะย่องเข้ามาตอนทุกคนหลับ แล้วอีกอย่าง ไอ้เรืองกับไอ้ผินก็หลับยาม ไอ้ผินก็คงจะโดนขบคอทะลุหลอดเสียงทำให้ร้องไม่ออก และโดนลากไปทันที ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นตัวอะไรที่ทำ เพราะรอยของมันพวกเราก็เหยียบอยู่นี่ มันคือไอ้ลายพลาดกรอน ต่อจากนี้ไปต้องระวังตัวกันให้มากนะครับ เพราะมันคงไม่เหลือให้ใครได้กลับออกไป ส่วนกำนันสารกับดาบโรดต่อจากนี้ไม่ต้องมาขู่ผมแล้วนะครับ จะทำอะไรก็ทำเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ เพราะมันวางแผนการมาอย่างสมบูรณ์ ที่จะเข้ามาลากพวกกำนันโดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะรวมถึงผมด้วย กำนันสารอึ้งไปอยู่พักหนึ่งกับคำพูดของพรานเจิด เพราะปกติพอไม่ได้ดังใจ กำนันสารก็จะขู่พรานเจิดจนพรานเจิดต้องยอมทำตาม แต่ตอนนี้กลับไม่เป็นดังเช่นเคย พรานเจิดกลับต่อต้านและบอกให้กำนันจะทำอะไรก็แล้วแต่เลย แต่กำนันสารกลับไม่พูดอะไร เพียงแต่สั่งให้ขุดหลุมฝังศพไอ้ผิน เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นเน่าเหม็นตามลมมาหาแคมป์ เหตุการณ์เริ่มไม่สู้ดี ลูกน้องดาบโรดและกำนันสารหลายคนเริ่มเกิดความกลัว และอยากหนีออกจากป่านี้ แต่ก็กลัวว่าจะถูกเสือร้ายเล่นงานกลางทาง กำนันสารกับดาบโรดหลังจากที่พรานเจิดพูดแบบนั้นออกไป ก็เริ่มอยู่ด้วยกันสองคนมากขึ้น เพราะตอนนี้ทั้งสองเริ่มไปสนใจเรื่องตำนานทองคำของสองพ่อเลี้ยงปางช้างเก่า เพราะกำนันสารเจอทองตอนไปอาบน้ำที่ห้วยนกแล จึงทำให้ทั้งสองมั่นใจมากขึ้น ว่าถ้าได้หีบทองกลับไปจะคุ้มค่ามากกว่าเนื้อและหนังสัตว์ป่าหายากเสียอีก ทั้งสองจึงเริ่มวางแผนการ โดยที่จะแยกพรานเจิดออกจากพวกตน เพราะพวกตนทั้งสองได้รู้ถึงที่ตั้งของบ้านพักปางช้างเก่าแล้ว เหตุการณ์โศกนาฏกรรมเริ่มเกิดขึ้นบ่อย และพ่อเลี้ยงหานที่มาแอบดูกลุ่มของกำนันสาร ก็รู้ได้ว่าทางคณะกำนันสารได้เกิดเรื่องร้ายขึ้นบ่อยครั้ง กำนันสารและดาบโรดได้ทำทีออกล่าสัตว์ โดยพาไปแต่ลูกน้องคนสนิทเท่านั้น และยังไม่ให้พรานเจิดไปด้วย ทั้งสองได้ให้พรานเจิดคอยดูแลแคมป์อยู่กับลูกน้องคนอื่นๆ ส่วนพวกตนได้พากันออกล่าสัตว์ แต่ที่จริงแล้วดาบโรดกับกำนันสารวางแผนที่จะไปที่บ้านพักไม้สักเก่าของสองพ่อเลี้ยง เพื่อค้นหาหีบทองคำที่ล่ำลือกัน นี่คงจะเป็นบ้านเก่าของสองพ่อเลี้ยงนั่นสินะ กำนันสารได้พูดขึ้น พวกเรารีบเข้าไปค้นดูกันเถอะ เผื่อได้เบาะแสอะไร นี่ไม่น่าเชื่อว่าระยะเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ บ้านพักหลังนี้ ยังมีสภาพเป็นบ้านอยู่ กำนันสารและดาบโรดต่างสงสัย แต่ก็ได้เพียงแต่คิดและได้สั่งลูกน้องให้ช่วยกันเสาะหา แต่เสาะหาเท่าไหร่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเจออะไร ในระหว่างที่กลุ่มกำนันสารและดาบโรด เสาะหาร่องรอยของหีบทองคำนั้น ก็มีเสียงบางอย่างเหยียบกิ่งไม้ใบไม้เล็กเดินวนอยู่รอบบ้านพักเก่าที่ทรุดโทรม ได้ยินอะไรไหมกำนัน เหมือนมีบางอย่างเดินวนอยู่ด้านนอก ดาบโรดพูดยังไม่ทันจบ ก็มีร่างเสือขนาดใหญ่สองตัวเดินตามกันเข้ามาบ้านพักเก่า ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวติดพื้นดิน ยืนจ้องหน้ากลุ่มของกำนันสารอยู่ ก่อนจะเริ่มขยับเข้ามาใกล้ กำนันสารเห็นอย่างนั้น จึงไม่รอช้า รีบยก เอ็ม หนึ่ง กาแลนประทับบ่าลั่นไกใส่ทันที เสียงปืนได้ดังขึ้นสามนัด และคนอื่นๆก็พากันยิงตามกำนันสารไป ยิงกันไปอีกหลายนัด แต่ก็หาทำอันตรายใดๆต่อมันได้ เสือสองตัวกระโดดพุ่งเข้าใส่กำนันสารและดาบโรด แต่โชคดีที่ดวงยังไม่ถึงคาด ทั้งสองรีบพุ่งตัวกระโดดออกทางหน้าต่างจนฝุ่นตลบทั่วบริเวณนั้น ทำให้เสือร้ายทั้งสองตัวเปลี่ยนเป้าหมายเข้าขย่ำพวกลูกน้องของกำนันสารแทน ไอ้เปอะกับไอ้ทินถูกกัดขย่ำร้องโหยหวนคาบ้านพัก ส่วนกั้งกับเสือผานต่างพากันวิ่งสวนออกมาทางประตูในจังหวะที่มันขย่ำไอ้เปอะกับไอ้ทินอยู่ แล้วจึงจำอ้าวกลับแคมป์ไปทันที ส่วนกำนันสารกับดาบโรดนั้นก็ได้ทำเช่นกัน รีบพากันตะเกียกตะกายกลับแคมป์ไป เสือร้ายสองตัวนั้นหลังจากที่ขย่ำไอ้เปิดกับไอ้ทินจนร่างเละก็มุ่งหน้าตามกำนันสารกับดาบโรดไปทันที พอเลี้ยงหานกับเกียรติก็ได้มาดูบ้านพักเก่าที่ตนเคยอยู่สมัยยังเด็ก พอมาถึงก็ได้เดินเข้าไปดูด้านในตามปกติที่เคยแอบพากันมา แต่รอบนี้พ่อเลี้ยงหานก็ต้องตกใจ เมื่อพบเข้ากับร่างคนตายใหม่ๆถูกกัดไส้ทะลักออกมาด้านนอกอยู่สองศพ ซึ่งก็คือร่างไอ้เปิดกับไอ้ทิน หนังตรงใบหน้าถูกกัดลอกออกมาปิดลูกตาไว้ ทั้งสอง ไอ้สองคนนี้คงจะเป็นลูกน้องของพวกกำนันสารคงจะโดนเสือกัดตายเพราะดูจากร่องรอยเขี้ยวและบาดแผลฉกรรจ์ขนาดนี้ และอีกอย่างการกัดลอกใบหน้าหนังขึ้นมาปิดตาไว้แบบนั้น อาจจะเป็นเสือสมิงในปางช้างเก่าที่เขาเล่าลือกัน ที่พวกมันต้องลอกหนังใบหน้ามาปิดตาเหยื่อไว้ ตอนผมเป็นทหารพรานผมเคยได้ยินพวกชาวบ้านตามเขตชายแดนเล่ากันว่า เสือสมิงนั้นมันกลัวดวงตาของเหยื่อที่จับจ้องมันตอนมันกำลังกินเหยื่ออยู่ตลอดเวลา มันจึงทำการกัดหนังใบหน้าลอกมาปิดตาไว้เพื่อไม่ให้สายตาที่นอนตายตาไม่หลับจับจ้องมัน ผมว่าเราออกไปก่อนเถอะนายไปแอบดูพวกกำนันสารกัน เกียรติได้เล่าเรื่องราวของเสือสมิงให้ผู้เป็นนายฟัง มันต้องการทำอะไรสักอย่างแน่ๆ มันไม่ได้มาแค่ล่าสัตว์ละ เพราะมันมุ่งเป้ามาทางบ้านของพ่อฉัน พ่อเลี้ยงหานได้สบถขึ้นมา ทั้งสองคนได้เดินออกจากบ้านพัก มุ่งตรงไปทางแคมป์ของกำนันสาร เพื่อดูสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป กำนันสารและดาบโรดต่างวิ่งหัวซุกหัวซุนกลับมาถึงแคมป์ ตามมาด้วยกั้งและเสือผานวิ่งตามมาติดๆ พรานเจิดเห็นอย่างนั้นจึงเอ่ยถามขึ้น เป็นอะไรกำนันสาร ดาบโรดหนีอะไรมาวิ่งแตกตื่นมาอย่างนั้น เสือ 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 เสือตัวใหญ่ ยิงมันยังไงก็ยิงมันไม่เข้าเลย กำนันสารตอบกับพรานเจิดอย่างลุกลี้ลุกลน ผมบอกกำนันแล้วว่าไม่ควรมาที่นี่ พอมาถึงกำนันกับดาบโรดก็ไม่สนใจที่จะล่าสัตว์เลย สนใจเพียงแต่จะเข้าไปในบ้านพักเก่านั้น อย่าบอกนะว่าพวกกำนันคิดจะค้นหาหีบทองคำที่เขาเล่าลือกัน ถ้าพวกกำนันคิดแบบนั้นก็ระวังจะไม่มีใครได้ออกจากป่าได้สักคนเดียว ทางฝั่งของพ่อเลี้ยงหานและเกียรติ ได้คิดกันว่าจะหาโอกาสแอบเข้าไปหาพรานเจิดหานผู้เป็นลูกน้องเก่าของพ่อตน เพื่อที่จะพาหนีออกจากที่นี่ เพราะตอนนี้กลุ่มกำนันสารได้ทำผิดป่าเข้าไปใหญ่แล้ว ส่วนกำนันสารกับดาบโรดตอนนี้ก็ยังไม่คิดที่จะล้มเลิกเรื่องการตามหาหีบทองคำที่เขาเล่าลือกัน สมิงร้ายสองตัวนั้นได้มาวนเวียนอยู่ในใกล้แคมป์ของกำนันสาร แต่กลับไม่ยอมเข้าไปในแคมป์ เพียงแต่ซุ่มรออยู่ด้านนอก รอให้มีคนออกมา เวลาวันนี้ใกล้หมดไปอีกหนึ่งวัน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ตะวันเริ่มตกดิน เดินเข้าสู่ในช่วงเวลากลางคืน พรานเจิดเริ่มมีความคิดที่จะทิ้งพวกกำนันสารและดาบโรดไป เพราะความโลภของคนทั้งสอง จึงทำให้พรานเจิดเดือดร้อนไปด้วย ในช่วงหัวค่ำแต่ละคนก็รีบทำธุระส่วนตัวอาบน้ำอาบท่า ไอ้ก้างเหนียวเนื้อเหนียวตัวและยังเจอเรื่องร้ายมาในวันนี้ จึงลงไปอาบน้ำในลำห้วยป่าซาง พอลงไปยังลำห้วย เพื่อหวังล้างเนื้อล้างตัวที่เต็มไปด้วยเหงื่อไคล ก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างคล้ายคนนั่งอยู่บนก้อนหินก้อนใหญ่ ที่อยู่ข้างลำห้วย เมื่อเปิดไฟฉายส่องดู สิ่งที่กั้งเห็นนั้น ได้ทำให้กั้งแปลกใจเป็นเอามาก เพราะภาพเบื้องหน้าคือพระธุดงค์กำลังนั่งกรรมฐานอยู่ ด้วยความคิดว่าคงเป็นพระธุดงค์ป่ามาธุดงค์ในป่าลึก จึงเดินเข้าไปหาเพื่อสอบถาม กั้งได้เดินเข้าไปใกล้ แล้วจึงคุกเข่าก้มลงกราบ ในจังหวะที่กั้งก้มลงกราบนั้น พระธุดงค์รูปนั้นก็ได้กลายร่างเป็นเสือโคร่งลายพาดกรขนาดใหญ่ กระโดดเข้าตะปบ กัดเข้าที่สันคอของกั้งเต็มเขี้ยว กั้งร้องด้วยความโหยหวน ด้วยความเจ็บปวดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะโดนลากหายเข้าป่าไป พรานเจิดได้ยินเสียงคนร้องจึงหยิบปืนรีบวิ่งลงไปดู เมื่อไปถึงก็พบเพียงรอยเลือดเช่นเคย พรานเจิดจึงไม่ตาม เพราะอาจไม่เป็นผลดีต่อตนเอง เมื่อกลับขึ้นมากำนันสารก็ได้ถามพรานเจิดไป เกิดอะไรขึ้นพราน พรานเจิดได้ตอบกลับไป ไอ้ลายมันลากหนึ่งในพวกเราไปกินอีกแล้ว ลองเช็คดูสิครับ ว่าใครไม่อยู่ กำนันสารจึงให้คนไปตรวจดู จนรู้ว่าเหยื่อรายนี้เป็นไอ้กั้งนั่นเอง กำนันสารเริ่มเครียด จึงเดินไปหาดาบโรดชวนดาบโรดกลับไปยังบ้านพักไม้สักเก่า โดยเอาคนที่เหลือไปให้หมดเพื่อปูพรมหรือบ้านพักนั้น ถ้าไม่เจออะไร ก็จะทำการออกจากป่านี้ทันที ไม่สนเรื่องพวกเนื้อสัตว์หายากแล้ว ค่ำคืนนี้ต้องสังเวยอีกหนึ่งชีวิตด้วยความโลภของคนสองคน ซึ่งพรานเจิดได้เตือนไปแล้วกลับไม่มีใครฟังเลย ยามได้ถูกจัดแจงให้มากกว่าปกติในคืนนี้ กำนันสารและดาบโรดก็หลับหลับตื่นตื่นกลัวเสือร้ายสองตัวจะแอบเข้ามาลากตนไป จนในที่สุดก็มาถึงช่วงเช้าของอีกวัน เสียงกระรอกเสียงนกแซงแซวร้องทักระงมป่า เป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาเช้าตรู่แล้ว กลุ่มของกำนันสารต่างหาข้าวปลาใส่ท้องกันเพื่อเติมพลังงาน กำนันสารได้เรียกรวมตัวทุกคน เพื่อที่จะพาไปค้นบ้านพักไม้สักเก่าอีกรอบ เมื่อพร้อมแล้วกำนันสารและดาบโรดก็มุ่งหน้าพาคนออกจากแคมป์ไปยังบ้านพักไม้สักเก่าที่ทรุดโทรมหลังนั้น ระหว่างการเดินทางไปพรานเจิดได้ตัดสินใจที่จะหนีออกจากกลุ่มของกำนันสาร ถึงแม้วันข้างหน้าอาจจะถูกกำนันสารก่อกวนหรือตามเอาชีวิตก็ตาม ค่อยมาว่ากันทีหลังเอา แต่ตอนนี้พรานเจิดต้องหาทางเอาตัวรอดเสียก่อน ก่อนที่ตนจะถูกเจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษไปด้วย ไม่ถึงชั่วโมง พวกกำนันสารก็ได้มาถึง กำนันสารจึงสั่งให้คนของตนและคนของดาบโรดที่เหลือทำการค้นหาหีบทองคำในตำนาน ท่ามกลางกลิ่นศพของเปอะกับไอ้ทินที่เริ่มเน่าเหม็น ในระหว่างการเริ่มค้นหา กำนันสารก็ผิดสังเกตว่าพรานเจิดนั้นได้หายไป จึงออกไปดูด้านนอกบ้านพักก็ไม่มี ทั้งร้องทั้งตะโกนหาก็ไร้คำตอบ จนตนเองคิดว่าพรานเจิดถูกไอ้ลายลากไประหว่างทางที่มาหรือเปล่า ต้องขอจบตอนที่สี่ของทองคำมรณะแห่งปางช้างเก่าก่อนนะครับ วันนี้แอดเสียงไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในทองคำมรณะแห่งปางช้างเก่าอีก สองสาม วันนะครับ สวัสดีครับ